เช้าวันอาทิตย์งานเข้าคิวรอแล้วครับไล่มาจากมังกรหยก เล็บคุดเจ้ารัตติการแผ่นดินเถื่อนแล้วก็อยู่ข้างใต้จออีกเพียบเลยครับสวัสดีครับลุงทีครับรายงานตัวเช้าวันอาทิตย์พร้อมกับกาแฟถ้วยโตๆ นะครับซึ่งผสมข้าวโอ๊ตมาด้วยนะครับ <laughs> เรากินกาแฟดำแต่เราใส่ข้าวโอ๊ตเขาบอกว่าดีก็เอากินไปนะครับ ดีต่อผู้ที่จะเริ่มอายุเยอะนะครับ ก็ไม่รู้ดียังไงลองกินไปเรื่อยๆ <laughs> ก็นี่แหละครับงานลุงทีอยู่ข้างใต้จอนั่นก็เป็นเพชรพระอุมาภาคสองแล้วก็กระบี่จงมานะครับแล้วก็มังกรหยกบาง บางตอนที่กำลังอ่านค้างไว้อยู่ นี่แหละครับก็ติดตามผลงานนะครับจริงๆแล้วไม่มีอะไรมากครับแค่อยากจะรายงานตัวว่าวันๆหนึ่งทำอะไรบ้างแล้วก็อยากจะฝากเอาไว้ให้ YouTube เขาเก็บไว้ให้วันหนึ่งถ้าไม่มีลุงทีลุงทีจากโลกนี้ไปแล้วทุกคน ที่รู้จักจะได้มาเปิดดู <laughs> นะว่าเอ๊ะตอนแกอยู่แกทำอะไรบ้างนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจกันตลอดเวลา นะครับก็ยังคงอยู่ทำงานตามปกตินะครับนอนเร็วบ้างช้าบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาขอบคุณนะครับอย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ